มันปิดหมดแล้วนี่ เราจะไปสมัครงานที่ไหนนี่เรามาตะไกลดู
กูก็ไม่นึกว่ามาปิดมึงก็ใจเย็นหน่อยสิ เดินมาด้วยกันนี่ก็ไม่รู้ว่ามาปิด มีอยู่ที่หนึ่งไม่ปิด
ที่ไหน
ไม่ปิดแน่นอน
จริงๆปะ
เดี๋ยวกูจะพามึงไป ที่ตัวนี้นี่ต้องเอาละแน่นอน
อ๋อไปเลยไป
กูไม่ไหวแล้วกับ80 บาทนี่
โอ้ใช่โอ้หมดแล้ว
โทรไม่ไหวแล้ว
อยากกินแล้วมันต้องวันละ200ยังดีๆเนาะ
เออถ้าจะไปนี่บอกเลยนะละแน่นอนนี่ไม่ตลอดไม่ผิดหวังหรอก
โอ้ อันนี้นี่
เอาดูถามเขาดูสวัสดีครับลูกพี่
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา
พี่ ผมนี่ จะมาสมัครงานนี่ดูมีงานให้ทำบ้างไหมนี่
อุ้ยผมก็ต้องมาสมัครงานเหมือนกันนะ
อ๋อเขามาสมัครงานเหมือนกัน
อ๋อ <laughs> มาสมัครงานเหรอ
ใช่
พาเขาไปด้วยเลยไปสมัครงานด้วยกันเราจะได้
ใช่ครับ มาสมัครนานนะ
พวกผมก็มาหางานทางนี้
มีเพื่อน
พี่ไปตัวไหนมาบ้านแล้วนี่
อุ้ยมาตรงนี้แหละมาร้องแต่เช้านะ
มาที่นี่เหรอ
ใช่
งั้นเราไปสมัครนะ
มารอสมัครนาน
ผมมีที่หนึ่ง
อุ้ย
ที่นี้นี่เราไม่มีปิดเหมือนทุกที่เลยที่นี่เปิดตลอดนี่24เลย
อุ้ยดีเลย
ไป
ไปเลย
ไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวผมพาไปนี่
ไม่ทันแล้ว
ตั้งทำนาน
แล้ว
ตัวนี้เหรอ
อืม
ไหนบอกเปิดไง
มาต้องเปิดตลอด เลยนี่มาปิดได้ไงนี่
พี่ไปเห็นที่ไหนว่าเปิดตลอด
ใครก็บอกเขาว่ามันเปิดตลอดนี่อุตส่าห์มานี่เขาบอก24 ชั่วโมงนี่
No
นี่มารอนานอย่างนี้
รอตั้งแต่เช้าแล้วมัน
อย่าบอกนะว่ามารอสมัครนี้
ใช่
ไหนโทรหาลูกพี่เลยนี่ทีนี้ก็ไม่ปีหมดแล้วนี่
โทรหาลูกพี่อะไร
โทรหามีโทรศัพท์ไหม
มารอตั้งแต่เช้า
โทรศัพท์กูไม่ได้อะไรมาเลยกูออกมาตัวเปล่าๆนี่
นี่
อ้าว
<laughs> มีให้ดื่ม
มีมามียืมก่อนนะไปนึง
มีเยอะอันเขาเยอะกันนะ
ได้
อันนี้นะ
โทรเลยรีบโทร ไม่ใช่เบอร์นี้อีกเบอร์นึง
ไปเนอะมือนี้รู้เยอะอีกแล้วรู้เยอะอีกแล้ว
นี่ นี่โกโกอีกเบอร์นึง
กูทาแปร กูรหัสยังไงนี่
น่านึกว่าทามเปลี่ยน
อ๋อนะฮะ ไม่ได้กดนะ
พี่ก็ไม่กลัวให้ผมอย่างนี้ ฮัลโหล ฮัลโหลลูกพี่ ผมเองนี่ ผู้พาดู
บอกไป
ลูกพี่นี่อีกแล้วนะผู้พายาเซ่ไง
บอกตะเพียนดิเออ
ตาเพียนี่ อ๋อ เบอร์ของเพื่อนนี่โคเขามานี่เจอกันนี่ขอยืมโทรศัพท์เขาด้วย ผมกับสวายนี่ลางานครึ่งวันด้วยเมื่อเช้านี้ไม่ได้บอกลูกพี่เลยนี่ นะลูกพี่โกรธหรือเปล่านี่ พวกผมมาเที่ยวดูครึ่งวันเอง
เดี๋ยวกลับบอกเลย
โอ้โห โอ้โห
อะไร
มึงคุยแล้วนี่ลูกพี่จะคุยกับมือนี่
อะไร ฮัลโหลลูกพี่ลูก มาไปเออ โอ้โห ลูกพี่เขาไปอยู่อันนี้แล้วปะนี่ลองรัดดู
อืม
คุยดิ
โอ้โหมึงให้คุยกับใครเนี่ยไม่ได้พี่กู
โบ๊ะบ๊ะ โชว์.